สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพครับช่องปอนด์ บ้านยูทูปครับ 18 มีนาคม 2565 คลิปนี้มา 8 นาฬิกาเศษๆนะครับค่าเสี่ยงภัยอสมตกเบิกโอนแล้วนะครับวันนี้มีการทยอยโอนแล้วนะครับ ก็มีหลายคนคอมเมนต์มาเล่าให้ฟังว่าเงินเข้าแล้ว มีหลายคนคอมเมนต์ว่ายังไม่ได้ ก็ต้องดูไปเรื่อยนะครับ แต่ในระบบเขามีการโอน ซึ่ง แน่นอนครับการโอนครั้งนี้น่าจะมีความ ผิดพลาดคลาดเคลื่อนอยู่บ้าง ในบางรายก็ได้เต็มไม่มีปัญหานะครับ ส่วนรายที่ไม่ได้เต็ม หายไป 500ทำนองนี้เช่นแทนที่จะได้ 2,500 ก็ได้ 2,000 ทำนองนี้มีอะไรผิดพลาดบกพร่อง ค่อยติดต่อคุณหมอของเราแก้ไขต่อไป คือใครที่ได้เงินไม่ครบนะครับเราจะต้องไปแจ้งคุณหมอของเราว่าเราได้เงินไม่ครบ แล้วก็คุณหมอของเราเขาจะกดในระบบ e-social welfare เนี่ยกดยืนยันผลงานให้ใหม่ตกเบิกให้ใหม่ในเดือนถัดไปนะครับอย่าลืมแจ้งก่อนสิ้นเดือนนะครับ สำหรับรายที่ได้ไม่ครบสำหรับรายที่ได้ครบ แล้วก็ ยินดีด้วยนะครับ สำหรับคนที่ยังไม่ได้ทีนี้ก็ต้องรอนะครับรอไปเรื่อย สำหรับคนที่มีปัญหา อาจจะ ดูจาก SMS แจ้งเตือนแล้วมันมีแจ้งเตือนว่าเงินเข้าแล้วมันมีหักออกอะไรทำนองนี้ แบบนี้ต้องไปปรับสมุดนะครับว่าสุดท้ายแล้วเงินเราได้เท่าไหร่เพราะว่าเราจะต้องไปดูสมุดเงินฝากบัญชีธนาคารเราปรับบัญชีที่ธนาคารดูว่าก่อนมีรายการเงินเข้าน่ะ ยอดเงินทั้งหมดเราเหลือเท่าไหร่ หลังมีรายการเงินเข้าเงินออกที่เขาแจ้งมาหลายๆครั้งน่ะนะครับ เงินเราเพิ่มขึ้นเท่าไหร่ก็จะทราบว่าเราได้เท่าไหร่หากขาดตกบกพร่องก็ไปแจ้งคุณหมอของเราให้ กดยืนยันผลงานให้ใหม่ในเดือนถัดไปหากได้รับเต็มอยู่ก็แล้วกันไปนะครับ เพราะว่าเท่าที่สังเกต เวลาเขาโอนเนี่ยมันจะทยอยโอนเข้าครั้งละ500แต่ว่าระบบเขามีการทำผิดพลาดโดยการ ยอดเงินเข้า500แต่เวลาไปบวกเพิ่มในยอดคงเหลือในบัญชีธนาคารเราเนี่ยมันเพิ่มมา1,000นะครับเขาก็ต้องทำรายการหักออก รายการต่อมาเนี่ยเขาก็บอกว่าเงินเข้า500แล้วหักลบกลบหนี้2ครั้งเนี่ยเป็นเงินเข้า500นะครับพอเข้าครั้งที่3มาอีก1,000เป็น 1,500 เข้าที่4หักออกอีกเป็น เหลือ1,000นะครับทำนองนี้เข้าครั้งที่5เข้าอีก1,000เป็น 2,000 เข้าครั้งที่6 500แต่ปรับลดให้เหลือ 1,500 ทำนองนี้ใครเข้าอยู่10ครั้งจึงได้ครบ 2,500 น่ะถูกต้องครับ เนื่องจากระบบเขามีความผิดพลาดนะครับ ก็ปรับสมุดดูนะครับ สำหรับคนที่ยังไม่ได้ก็ต้องอดทนรอนะครับ วันนี้ นู่นแหละครับถึงเที่ยงนู่นแหละครับ ว่าจะได้ไหมถ้าหากสุดท้ายแล้วไม่ได้จริงๆก็ไปแจ้งคุณหมอของเรานะครับว่าไม่ได้เงิน เขาก็จะมีการกดยืนยันในระบบให้ในเดือนถัดไป เดือนถัดไปจึงจะได้ทำนองนี้นะครับ ขอแสดงความยินดีกับผู้ที่ได้แล้วนะครับ ส่วนคนที่ยังไม่ได้ก็ต้องรอนะครับรออดทนรอส่วนใครที่ได้แล้วแต่มีปัญหาผิดพลาดต่างๆไปปรับสมุดดูก่อนนะครับแล้วค่อยเคลียร์กันกับคุณหมอของเราโดยการไปแจ้งว่าเรายังไม่ได้ครบเขาก็จะ จดชื่อของท่านไว้ใครมีปัญหาเขาจะได้ทำระบบ e-social Welfare ให้อีกในเดือนต่อไปครับ เพื่อจะได้ในเดือนต่อไปนะครับเอาละครับสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ